สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่นัดลูกหมากยนต์จังหวัดอุดรธานีนะครับ หรือณัฐยนตกิจจังหวัดอุดรธานี ช่วงเช้าเช้าวันนี้ เป็นคันแรกของปีใหม่ไทยนะฮะ <laughs> หลังจากหยุดสงกรานต์ไปนานนะครับหยุดสงกรานต์ไปสี่วันต่อเนื่องนะครับ เปิดงานวันแรกนะครับ ก็มี โตโยต้า คัมรี่นะครับเดินทางเข้ามาใช้บริการนะครับ เป็นเคสเล็กๆนะครับไม่เยอะนะฮะ อันนี้เช็คไป ก่อนสงกรานต์แล้วนะครับ แต่ก็มีไปทำบ้างนะครับไปทำมาบ้างเพราะลูกค้าไปกรุงเทพนะครับ ก็ย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งก็คือมีถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็มี เบ้าโช้คหน้านะครับ เบ้าโช้คหน้า ข้างซ้ายหนึ่งข้างนะครับ วิ่งมีอาการดังแล้วมีอาการดึงนะครับ ดึงซ้ายอย่างแรงนะครับดึงซ้ายอย่างแรง เพราะว่าเบ้าโช้คเสียนะฮะ เบ้าโช้คด้านซ้ายมีอาการเอียงนะครับ เสียรูปนะครับแล้วก็ทำให้มีอาการดึงนะครับ เวลาวิ่งทำให้ดึงซ้ายนะครับ นี่คืออาการของรถคันนี้นะฮะ โอเคครับช่วงเช้าๆวันนี้พบกับการทำงานของช่างนัดกับ โตโยต้า คัมรี่นะครับ มาดูเคสเล็กๆนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ปกติเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่นะครับ จะเน้นไปทางเปลี่ยนช่วงล่างนะครับ ซ่อมช่วงล่างเปลี่ยนช่วงล่างนะครับ พอพอดีเป็นลูกค้าประจำนะครับก็เลย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับ นี่นะครับเปลี่ยนกรองเครื่องด้วยนะครับ เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องดำปีเลยนะ ข้นคลักเลย เห็นบอกว่าเกินมาประมาณพันกว่าโลนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องออกแล้วนะครับแล้วก็ใส่กรอง น้ำมันเครื่องเข้าไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลงมาข้างล่างเติมน้ำมันเครื่อง แล้วก็ ถอดโช้คออกมาเปลี่ยนเบ้าโช้คนะครับ ถอดโช้คซ้ายมาเปลี่ยน เบ้าโช้คนะครับนี่คือเบ้าโช้คนะครับที่ผมบอกว่ามันเสียทรงนะ มันเสียทรงก็คือมันเอียงมาทางนี้ มันเอียงมาทางด้านหน้านะครับก็คือยางมันขาดมันเอียงมาตรงนี้แล้วทำให้มันดึงซ้ายนะครับล้อมันแบะ ล้อมันแบะออกด้านข้างนะครับ แบะออกด้านนอก ทำให้เวลาวิ่งมันดึงซ้ายนะครับ ที่สำคัญคือเสียงดังนะครับเสียงดังมาก วิ่งกุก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  ทีแรกผมเข้าใจว่าโช้คเสียนะฮะ แต่พอขึ้นลิฟต์นะครับเห็นเบ้าโช้ค แตกเบ้าโช้คเอียงนะครับ เดี๋ยวโช้คตอนถอดเบ้าโช้คก็เช็คอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับเดี๋ยวเช็คอีกทีหนึ่งว่า โช้คเสียด้วยหรือเปล่านะครับ จริงๆโช้คเห็นบอกว่าเพิ่งเปลี่ยนเมื่อปีที่แล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวถอด เช็คโช้คดูด้วยนะครับแล้วก็เปลี่ยนเบ้าโช้คนะ เคสนี้เป็นเคสเล็กๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวถอดเบ้าโช้คนะ ใส่เบ้าโช้คตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับ ใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับ เบ้าโช้คใส่เข้าไปเรียบร้อย อะไรล่ะ โอเคด้านล่างใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคด้านล่างเรียบร้อยนะครับใส่ล้อเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วใส่น้ำมันเครื่อง ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับสำหรับรถคันนี้ ใส่เบิร์ดนะครับ จริงๆตัวนี้น่าจะประมาณสี่ลิตรครึ่งนะ สี่ลิตรถึงสี่ลิตรครึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไม่ต้องลองนะครับเดี๋ยวลูกค้าแวะไปธุระแป๊บหนึ่งนะครับเพราะรีบนะ เดี๋ยวธุระ เอ่อเดี๋ยวลูกค้าไปธุระเสร็จเดี๋ยวกลับมาทำอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวมาสรุป โตโยต้า คัมรี่ คันนี้นะฮะกลับมาเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองเรียบร้อย แล้วก็ ดูอาการทั้งหมดทั้งมวล เคลียร์เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ตั้งศูนย์ตั้งอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนิ่งๆหมดแล้วนะฮะ สักพักลูกค้ากลับไปบ้าน แล้วก็จะไปโคราชนะครับ วิ่งไปถึงในเมืองอุดรนะครับ เกือบเกือบถึงในเมืองอุดร ความร้อนขึ้นนะฮะ โทรมาหาผม <laughs> โทรมาหาผม พี่ลูกน้องพี่ถ่าย น้ำมันเครื่องอะไรให้ผมเนี่ยความร้อนมันขึ้น <laughs> ผมก็งง เออน้ำมันเครื่อง ผมก็บอกว่าน้ำมันเครื่องผมก็ใช้อย่างดีนะ อืม <laughs> ก็เป็นยี่ห้อทั่วๆไป ยี่ห้อที่ดังๆนี่ละอ่าไม่ต้องบอกยี่ห้อหรอก <laughs> เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีแล้วกัน เออ เอ๊ะปกติแล้วน้ำมันเครื่องถ่ายเข้าไปมันไม่น่ามีปัญหานะอ่าผมก็เลยให้วิ่งกลับมานะครับ วิ่งกลับมาหาผม ผมก็เลยมาเช็คดูรายละเอียดต่างๆ เช็คดูน้ำมันเครื่องน้ำมันอะไรเรียบร้อยนะก็ โอเคนะครับ ทุกอย่างดีหมดทุกอย่างปกติหมดนะอ่า น้ำมันก็ ใช้อย่างดีน้ำมันเครื่องก็ใช้อย่างดีนะครับสำหรับรถ ที่เขาใช้ เอ็น จี วี ด้วยนะฮะ ก็ถือว่าควบคุมความร้อนได้อย่างดีอะฮะ น้ำมันเครื่องเบอร์สิบสี่สิบนะฮะน้ำมันเครื่องเบอร์สิบสี่สิบนะครับก็ถือว่าใช้ปกติธรรมดากับรถ น้ำมันเบนซินทั่วๆไปนะ ก็เลยมาเช็คดู ดูไปดูมาดูไปดูมาอ๋อ <laughs> พัดลมหน้าเครื่องเสียไปตัวหนึ่งนะฮะ พัดลมหน้าเครื่องเอ่อไม่ทำงานตัวหนึ่งนะฮะ ก็เลยแจ้งแกบอกว่า ไปเปลี่ยนพัดลมไป <laughs> สุดท้าย อ๋อผมนึกว่าเป็นที่น้ำมันเครื่องเออ <laughs> เราก็นึกขำอยู่นะ สุดท้ายพัดลมหน้าเครื่องมีอยู่สองตัวนะครับ ไม่ทำงานตัวหนึ่งนะฮะก็เลยร้อนนะฮะความร้อนก็เลยร้อนฮะ ดีแล้วไม่วิ่งไปกลางป่านะครับ ถ้าวิ่งไปอยู่แถวแถวไม่มีบ้านคนไม่มีอะไรก็ลำบากพอสมควร <laughs> โอเคก็ถือว่าสรุปเรียบร้อยนะครับ สำหรับ โตโยต้า คัมรี่ คันนี้นะฮะ ทำเบ้าโช้คโอเคเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องโอเคนะฮะ แต่ไม่โอเคก็คือความร้อนนะครับพัดลมมันเสียตัวหนึ่งนะฮะก็เลยให้ไปเปลี่ยนพัดลม <laughs> เดินทางไปที่โคราชแล้วนะครับโอเคเรียบร้อยนะฮะ ขอบคุณมากๆนะครับที่ใช้บริการนัดลูกหมากยนต์ สาขาอำเภอบ้านผือนะฮะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ช่องนัดลูกหมากยนต์พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ